จอมพลรุ่งเรืองชูเลิศได้ออกมาวิเคราะห์ประเด็นทักษิณขณะนี้ใช้มุกจนหมดมุกแล้ว ใช้วิชามารจนหมดวิชามารแล้วจนประชาชนรู้เท่าทันแล้วทีนี้น้องสาวของท่านจะกลับประเทศได้อย่างไร โจทย์ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยคือจะพานายหญิงกลับประเทศได้อย่างไร เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปวาดฝันว่าเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนเพราะเขาคิดถึงแต่เรื่องของเจ้าของพรรคเท่านั้น ความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนเป็นแค่วาทกรรมเท่านั้นถ้าทักษิณรักประชาชนเขาต้องยอมรับมติของประชาชนคนไทยไว้วางใจให้พิธาและพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลถ้าทักษิณไม่ใจสกปรกก็คงยกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้พิธาไปแล้ว
ทักษิณเนี่ยใช้มุกจนหมดมุกแล้ว ใช้วิชามารจนหมดวิชามาร จนประชาชนรู้เท่าทัน แล้วทีนี้น้องสาวของท่าน จะกลับประเทศได้อย่างไร จะอ้างว่าป่วยใกล้ตายก็คง ยาก โจทย์ใหญ่ของพรรคเพื่อไทย โจทย์ใหญ่ของนายใหญ่ จะทำนายน้อยนายผู้หญิงกลับประเทศได้อย่างไร เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปวาดฝันเลยว่าเพื่อไทยคือหัวใจประชาชน เขาคิดแต่ว่าทำอย่างไร ให้ผู้ก่อตั้งพรรค ให้เจ้าของพรรค ได้กลับมาพำนักในประเทศไทยแบบไร้ความผิด ชนิดที่ใครคาดไม่ถึง ในเมื่อทุกขณะจิตในเมื่อห่วงชีวิตของเขาคำนึงถึงแต่เรื่องนี้ ไอ้ความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนนั้นเป็นแค่วาทกรรม สร้างขึ้นมาหาเสียงเพื่อก้าวเข้าสู่อำนาจ เมื่อได้อำนาจก็ใช้อำนาจอย่าตามอำเภอใจ ผมไม่ได้ใส่ร้ายหรอกครับ ถ้าเพื่อไทยเขาคือหัวใจประชาชนถ้าทักษิณรักประชาชน เขาต้องยอมรับมติประชาชนที่พี่น้องไว้วางใจมาในการเลือกตั้ง ครั้งปี 66 เนี่ย เขาไว้วางใจให้พิธาเป็นนายกเพราะเห็นมาหมดแล้วทักษิณยิ่งลักษณ์ อภิสิทธิ์ชวน ประยุทธ์ เห็นมาหมดแล้วไส้ทุกขดใครทรยศอย่างไร เพราะฉะนั้นเมื่อปีการเลือกตั้งที่ผ่านมาพี่น้องก็อยากจะเห็นพิธาเป็นนายกถ้าทักษิณไม่ใจสกปรก ถ้าทักษิณไม่ใจสกปรก ก็คงจะยกตำแหน่งให้กับพิธานายกหรือประธานสภา แค่นั้นแหละครับ ผมไม่ได้มากล่าวหาหรอกครับ และถ้าทักษิณทำเช่นนั้น ดีไม่ดีทักษิณจะได้กลับประเทศพร้อมยิ่งลักษณ์ด้วยซ้ำไป เพราะพิธาก้าวไกลเขาเกิดมาจากเพื่อไทยเกิดมาจากสีแดง เขารู้ว่าสีแดงถูกกระทำย่ำยีอย่างไร แต่สีแดงไม่สามารถต้านทานอำนาจชั่วร้ายได้เขาจึงกลายมาเป็นสีส้มเพื่อล้มอำนาจอุบาท นี่ถ้าทักษิณมาร่วมมือกับก้าวไกลครั้งนั้น การจัดตั้งรัฐบาลคงเป็นที่ถูกใจของประชาชนและพวกผู้ที่ มีอำนาจฉ้อฉลทั้งหลายจะได้ขยาดหวาดกลัว แต่นี่ทักษิณกลัวจนหัวหด สู้ผมไม่ได้สู้ขี้เล็บผมไม่ได้ความกล้าหาญทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ย ผมไม่ได้เป็นเศรษฐีไม่ได้มีอำนาจแต่ผมพร้อมจะถึงฆาตพร้อมที่จะตายเพื่อปกป้องความเป็นธรรม ให้มานำประเทศชาติ ผมจึงสามารถนั่งอยู่ในหัวใจประชาชนได้จำนวนหนึ่งไงทั้งที่ผมเป็นคนโบราณแต่ผมพัฒนาการความคิดให้มันทันต่อโลกทันต่อสมัย ไม่ใช่เอาความคิดโบราณเต๋าตุน ดังนั้นคนจะทันสมัยนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับอายุไข มันเกี่ยวกับพัฒนาวิสัยทัศน์ ได้แค่ไหนฝนตกแล้วข้างนอกก็ไม่เป็นไร นะครับฝนตก ดังนั้นการที่ทักษิณ เขาบอกว่าทักษิณจะมาล้มก้าวไกลการที่ทักษิณจะมาล้มก้าวไกลได้นั้นเนี่ย ทักษิณจะต้องมีความจริงใจจริงจังมีความคิดที่เหนือกว่าก้าวไกล ไม่อย่างนั้นไม่มีทาง ถ้ายังมีความจิตริษยาอาฆาตบาดหมาง อย่างนี้ ไม่มีทางที่จะชนะส้มได้ ส้มเขาพัฒนาทุกการเวลา เขาจึงมานั่งในหัวใจประชาชนได้แม้ในระยะเวลาอันแสนสั้น ก็สามารถที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ถ้าไม่มีมืออุบาทชาติชั่วซึ่งไปเดียวกันที่ฮ่องกงและมาลงที่ดอนเมือง ทำจนเรื่องยุ่งเหยิง สิ่งเหล่านี้พี่น้องประชาชนจดจำไว้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นระบอบทักษิณไม่มีทางที่จะฟื้นได้ไม่มีทาง
Music.